สวัสดีครับ คลิปนี้สั้นๆนะ ผมเคยเล่าเรื่องของพี่นางฟ้าไปแล้ว ก็สรุปว่านางเป็นน้องสาวของหลี่ชิวซุย แล้วก็เคยบอกไว้แล้วว่าในนิยายเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อไว้ แต่ก็มีหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะเขาเคยได้ยินชื่อมานี่ ก็จะมีอยู่หลายชื่อนะ ผมก็เลยรวบรวมมาพูดถึงแล้วกัน อย่างคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าน้องสาวของหลี่ชิวซุยเนี่ยชื่อว่าหลี่ชางไห่ อันนี้ก็บอกเหมือนกันว่าน่าจะชื่อว่าหลี่ชางไห่หรือเปล่าครับ ส่วนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าจากในฉบับการ์ตูนเนี่ยมีชื่อว่าเซียวเนียง ส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่าน่าจะชื่อว่าหลี่ชิวเซียง อีกอันนึงบอกว่าศิษย์น้องเล็กเนี่ยชื่อว่าเฉินเยี่ยนฟัง ส่วนนี้ก็บอกว่าชื่อว่าหลี่ปี้หยุน อันนี้ก็บอกเหมือนกันว่าหลี่ปี้หยุน จะเห็นว่ามีอยู่หลายชื่อเลยและสรุปแล้วชื่อไหนเป็นชื่อจริงล่ะ วันนี้ผมก็เลยจะมารวบรวมแล้วก็แจกแจงให้ฟังว่าตกลงแล้วนางมีกี่ชื่อ และแต่ละชื่อเนี่ยมาจากไหนบ้าง เริ่มกันที่เวอร์ชันภาพยนตร์ก่อน ปกติแล้วภาพยนตร์จะต่างจากนิยายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่านิยายมันยาว ดังนั้นภาพยนตร์เนี่ยเขามักจะทำเพื่อที่จะตัดบางส่วนมาเล่าในมุมมองใหม่ๆ แต่เทปเวอร์ชันนี้ก็ต่างจากนิยายค่อนข้างเยอะ โดยเขาให้ข้อมูลว่าหลี่ชิวซูเนี่ยเป็นฝาแฝดกับน้องสาว อันนี้ก็ไม่ตรงนะในนิยายเนี่ยไม่ได้เป็นฝาแฝด ซึ่งเขาให้ชื่อว่าหลี่ชางไห่ ตามนี้เลย
เจ้าสำนักเทียนซานชื่อเซียวเหยาจือ มีศิษย์ผู้น้องสามนาง คือหูซิงหยุนและสองสาวฝาแฝดหลี่ชิวสุยและหลี่ชังไห่
ต่อมาในเวอร์ชั่นปี หนึ่งเก้าเก้าหก อันนี้ก็จะต่างจากนิยายเหมือนกันเพราะว่าคนที่ได้อยู่กับอูหยาจือเขาให้เป็นน้องสาวของหลี่ชิวซุย แต่ว่าถ้าตามนิยายเนี่ยจะเป็นตัวหลี่ชิวซุยเอง โดยในเรื่องน่ะก็จะมีบอกชื่อว่าเฉินเยี่ยนฟัง
ที่แท้น้องอูหยาจือ หลงรักน้องเล็กเฉินเยี่ยนฟัง ฮ่าฮ่าฮ่า
ต่อมาเวอร์ชันปี สองพันสิบสาม ก็เวอร์ชันนี้เนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยจะต่างจากนิยายอยู่พอสมควร แต่ว่าในส่วนของพี่นางฟ้าก็ถือว่าใกล้เคียงนะ จะต่างกันแค่เรื่องของอายุ โดยเขาตั้งชื่อน้องของหลี่ชิวซุยว่าหลี่ปี้หยุน
ตอนนั้นข้ากับศิษย์พี่ ศิษย์พี่ใหญ่ และน้องสาวของข้าหลี่ปี้หยุน ฝึกวรยุทธ์ดีดพิณของพรรคสราญรมด้วยกัน
สุดท้ายเป็นฉบับการ์ตูนก็จะมีการระบุชื่อเข้าไปเหมือนกัน แล้วก็มีการเพิ่มเนื้อหาเข้าไปค่อนข้างเยอะ กลายเป็นว่าหลี่ชิวซุยเนี่ยนางเป็นคนวางยาน้องสาวตัวเอง โดยชื่อที่ใช้ในเวอร์ชันนี้ก็คือหลี่ชิวเซียงนะ ตามที่เขาบอกว่าหลี่ชิวซุยเนี่ยเป็นลูกของผู้ดี ชาติตระกูลเนี่ยเพียบพร้อม แล้วก็นางมีน้องสาวชื่อว่าหลี่ชิวเซียง แต่ตอนหลังก็เป็นตัวนางนี่แหละตัวหลี่ชิวซุยเนี่ยแอบผสมยาพิษให้หลี่ชิวเซียงดื่มทุกวัน ดังนั้นน้องสาวของนางก็เลยตาย นี่ก็เป็นที่มาของชื่อทั้งหมดนะ จะเห็นว่าชื่อไม่เหมือนกันเลย นั่นเป็นเพราะว่าในนิยายเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อไว้ ก็คงจะเป็นคนเขียนบทของแต่ละเวอร์ชันนี่แหละ ที่เขาแต่งขึ้นมาเองมันก็เลยไม่ค่อยเหมือนกัน โอเค ก็จบประเด็นเรื่องชื่อไปนะ อีกคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยก็คือ แล้วนางเนี่ยหายไปไหน สรุปแล้วนางตายหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างที่ในนิยายเนี่ยก็ไม่ได้ระบุไว้เหมือนกัน ดังนั้นคนดูก็เลยสงสัยเหมือนกับที่ซีจูสงสัยแหละ คือในเรื่องเนี่ยซีจูก็ถามเหมือนกัน ถามในใจนะว่า เอ๊ะนางยังอยู่หรือเปล่า แต่ในเรื่องก็ไม่ได้มีคำตอบให้ ส่วนในการ์ตูนก็อย่างที่เล่าไปคือนางโดนวางยาจากพี่สาวของตัวเอง ในเวอร์ชันอื่นๆก็จะแตกต่างกันไปนะแล้วแต่ว่าเขาจะแต่งออกมายังไงแต่ถ้ายึดตามนิยายก็คือเขาไม่ได้ระบุอะไรเลยข้อมูลมีน้อยมากๆคือเขาก็ให้คนอ่านเนี่ยไปคิดกันเอาเองแหละ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแจกแจงนะว่าชื่อต่างๆที่บอกกันมาเนี่ยมันมาจากไหนกันบ้างสำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ